ต้องส่อะไรใช่ไหมครับไม่ต้องที่แบบปฏใดสักแหงที่บายอธิบายอธ <c oughs> ิบายขั้นตอนในการที่ปฏิเหตุเรนกันนะโอเ okay, คค่ะก็ <c oughs> คือว่า,อย,าอย่างที่เวลาเราลงเรือนนอกจากการสวมเสื้อชูชีพแล้วนะคะ <c oughs> ถ้าเกิดสมมุติมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นคนหรือ ถ้าคนหล่นน้ำเนี่ยเออเราก็จะต้องอะตะโกนใช้คําว่าตะโกนแล้วก็โยนยื่นนะคะตะโกนก็คือ,อเรียกของความช่วยเหลือ,อเหมือนอจะตกน้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ยโอเค okay. in case of emergency if you are have the e x p e n d like t h r o w i n the water maybe you might to show your hand and make Who can swim? Can you raise your hand? Okay, you can swim. <laughs> okay, but

ของที่หล่นน้ำเนี่ยเราก็ก็คือต้อง่อยเลยามเลยก็คือจะไม่จะไม่ได้ไปเก็บมนันอเพราะว่าเอาชีวิตคนสำคัญไว้ก่อน And the more important thing is if you are you must to take care about your belongings like your phone your v a l l e t right about your v a l e t maybe we can help you because this can u n the u n h e waters but about your phone or something is have like strength you must to ก็ยังทริปนี้นะคะก็จะเป็นทริปล่องเรือเนาะล่องเรือของเรานะคะนอกจากจะชมวิถีชีวิตสองฝั่งแม่น้สุพรรณบุรีก็ยังล่องเรือไปเนี่ยเราก็จะผ่านบ้านซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มเราด้วยโอเค so in that trip we will we will have like we call canal tour and we are not just like see about the local life f or the local people but and on the way you will see about like the home of the local members in that village ก็ชุมชนบ้านแหลกนะคะก็เป็นชุมชนที่ทำท่องเที่ยวนะคะทำท่องเที่ยวชุมชนนะคะโดยใช้คนในชุมชนนะคะเป็นคนขับเคลื่อนขับเคลื่อนก็คือเบบเป็นวิทยากรเป็นผู ให้ความรู้ให้กับ uh, คนที่มาเที่ยวในฐานกิจกรรมนั้นๆนะคะก็คือใช้ปราชาวบ้านในตรงเลยนะคะโอเค because in that village we are open for the tourism because sustainable tourism and we don't use e m p l o y e e from outside but we use local people in Thailand we call ปรา it look like expert วันนี้เราเล่าเรื่องน้องๆนะครับน้องๆนานาชาตินะครับของหมอกรุงเทพมาล่ือนะครับ ความจริงแล้วแม่น้ำเนี่ยหลายผ่านจังหวัดไหนๆเขาก็จะนิยมเรียกตามชื่อจังหวัดนั้นๆแม่น้ำอาหลายผ่านสุพรรณก็เป็นแม่น้ำสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้โอเค so if we talk about the livers in Thailand because we have the main liver we have the main liver in central of Thailand and we are separate the liver a lot but the main liver we call z h r a y a r i v e r right because we can We, we pass around ten city, and that city is a one on the pro to pass to, uh, into the end to the Gulf of Thai Ocean. And on Phraya river, they might to separate another river at the same time. Example in that river, we call they name Tha liver River or Suphan River. Uh, what is mean Tha Jee? Because Tha Jee is mean like uh, the pier. Tha is the pier, and Jin is mean. Chinese. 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 Chinese, right? Why? Because in the past, you know what, when we open the borders in the bank of Thailand, the first nationality to come into Bangkok is the Chinese people. And that is why on the river, they were to drop to make about the family, make about the market. That is what they call the peers of Chinese. Or in Thailand, in Thai language, we call Pa. G i s เ e ็ n ภาค if เป็นเพียร and จีน if a ป็นไชนีสคอมมอนเดนส์ก็ถ้าพูดถึงแม่น้ำสุพรรณของเราเนาะก็แม่น้ำสุพรรณเนี่ยของเราถ้าย้อนไปเมื่ออดีตนะคะก็จะเป็นเส้นทางเนี่ยซึ่งใช้ในการสัญจรของชาวบ้านผู้คนทั่วไปเป็นเป็นหลักเพราะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าบ้านส่วนตรงตรงถนนเนี่ยเมื่อก่อนยังไม่มีก็จะเรียกว่าหลังบ้านกันเพราะอะไร Because in that river in the past we used for ก t a t i o n for the l ค c a l p e o p ่ e right เพราะใ e แม t น a ำในแม่ e ้ำนี้เราเรียกว่า f น o ้านหน้าบ้า n และถ้าค e ณ e m ได้บนถ n t h มื่อ t ร t ยั e อ we ่ที่ a right h e ราะในพื้นทีถกา of house. ค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงป่าชาวบ้านเนาะป่าชาวบ้านอย่างวันนี้ที่น้องๆที่มาเที่ยวชุมชนของเรานะก็จะได้ทำขนมขนมขลาว